มันจะไม่เหมือนข้อสอบที่เราอยู่ข้อนี้ เราต้องไปดูข้อต่อไป โอเคครับพร้อม
เราเห็นแม่บ้านที่เป็นแจ๋วอะ คุณนายขาแบบสไลด์ตัวแบบ เกาะขาเงี้ยมัน เขาไม่ได้สอนเรานะครับ นี่คือการอินไว้การนี่นี่คือการ react ของตัวละครที่เราต้องไปหาเองนะฮะมันจะเลยมันเลยทำให้เราจำแบบบทพวกแบบแจ๋วแจ๋วแบบคุณคุณนายคนนี้มันแบบทำอย่างนู้นอย่างนี้มันแบบโอ้โหไม่มีในบทเลยนะครับ คือการพูดโดยแบบสดๆเลย หรือแบบลูกน้องเฮ้ยพี่เอาไหมพี่ไม่มีในบทเลยนะ หรือแบบรีหรือท่าทางหรือ react อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆ ถ้าเราชอบและ insight จริง ให้กำลังใจนะ ไป take course ไม่แน่
ลมหายใจคือวัตถุดิบในการกำเนิดเสียง อ่ะ ทีนี้ถ้าอ่ะทีนี้ทดสอบวันนี้เรามาเล่นการทดลองวิทยาศาสตร์กัน เด็กๆ หายใจออกจากปอดให้หมดไปหนึ่งสองสาม ถ้าหายใจออกหมดปอดอ่ะมันพูดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีวัตถุดิบในการสร้างเสียง โอเค ทีนี้ อ่ะ หายใจปกติใส่ลมเข้าไปแล้วพูดหนึ่งสองสามหายใจเข้า พูดหนึ่งสองสวัสดีครับ พูดได้หรือว่า เพราะว่ามันมีลมในการผลิตเสียง
มีโอกาสที่เป็นเหมือนลิซ่านะครับ เหมือนแบมแบมทั้งสองคนนี้ก็อยู่ในโครงการ To Be Number One เหมือนกันนะครับ อยากใช้เวลาว่างในการฝึกเต้นฝึกร้องเพลง ที่สำคัญคือต้องทำไมครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ
ยาเสพติด
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพเจ้านายวัชระเกิดศิลป์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล พร้อมคณะผู้บริหารครูนักเรียนนักศึกษา รู้สึกสำนึกและซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าพระบาท เสด็จเป็นองค์ประธาน ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลในวันนี้
ดีใจที่ได้คุยกัน แล้วก็ขอให้กำลังใจทุกคนได้โอกาสที่จะหาความรู้เดี๋ยวเราจะได้รู้ทันสังคมนะ เราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้ทำลายตัวเราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็สังคม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็โชคดีด้วย